RPG! Hold on! 6-4 is going down!
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1992 ที่โซมาเลีย แอฟริกาตะวันออก ภายในประเทศได้เกิดสงครามความขัดแย้ง มีผู้คนล้มตายจำนวนมากกว่า 300,000 คน มูฮัมหมัดฟาลาไอดิดผู้นำฝ่ายมุสลิมที่ตั้งตัวเป็นใหญ่อยู่ที่เมืองโมกาดิชู เขาปกครองด้วยระบบเผด็จการ ไม่ฟังเสียงใครทั้งนั้น ยอมรับเพียงแค่การช่วยเหลือทางด้านอาหาร เครื่องนุ่มห่ม และก็ยารักษาโรคแต่ทว่าสิ่งของต่างๆที่ทางนานาชาติยื่นมือเข้ามาช่วยนั้นไม่สามารถกระจายสู่มือประชาชนได้ทั่วถึงเพราะกองกำลังติดอาวุธของไอดิสได้ใช้กำลังเข้าแย่งชิงเอามาเป็นของตัวเองเพื่อเป็นการตัดกำลังฝ่ายศัตรูที่คิดจะโค่นล้มเขา ประชาคมโลกนำโดยสหรัฐอเมริกาได้ร่วมกันตอบโต้โดยสหรัฐได้ส่งนาวิกโยธินกว่า 20,000 นายเข้าไปช่วยเปิดทางลำเลียงอาหารเพื่อให้สิ่งบรรเทาทุกข์ต่างๆถึงมือประชาชนชาวโซมาเลีย เดือนเมษายน ปี 1993 นาวิกโยธินของสหรัฐถอนกำลังกลับคงเหลือไว้แค่กองกำลังสหประชาชาตินายพลไอดิดจึงได้ประกาศสงครามกับ UN ทันที เดือนมิถุนายน ปี 1993 กองกำลังติดอาวุธของไอดิดได้ลอบโจมตีทหารปากีสถานที่สังกัด UN ตายไปถึง 24 คน และประกาศเป้าหมายในการสังหารเจ้าหน้าที่ฝ่ายสหรัฐทุกนายถ้าพบเห็น เดือนสิงหาคมในปี 1993 กองกำลังผสมของสหรัฐประกอบด้วยหน่วยเดลต้าฟอร์สกองกำลังอาร์มี่เรนเจอร์และกองกำลังผสม DOAR 160 ได้สนธิกำลังกันเข้าสู่โซมาเลียภายใต้การบังคับบัญชาของนายพลเกรติสันโดยมีเป้าหมายหลักก็คือกำจัดนายพลไอดิดเพื่อฟื้นฟูสันติภาพในโซมาเลีย โดยแผนการที่วางเอาไว้ก็คือจะต้องกำจัดกลุ่มไอดิสให้ได้ภายใน 3 สัปดาห์แต่แผนก็ล้มเหลวตอนนี้ผ่านไป 6 สัปดาห์วอชิงตันเริ่มร้อนใจ เหตุการณ์ในหนังได้เริ่มต้นในวันเสาร์ที่ 2 ตุลาคม ปี 1993 ศูนย์แจกอาหารกาชาดสากล เฮลิคอปเตอร์ Black Hawk ของสหรัฐได้บินเข้ามาคอยเฝ้าสังเกตการณ์การแจกอาหารในพื้นที่ ขณะที่ชาวบ้านกำลังเข้าลุมแย่งอาหารเพื่อเอาไปประทังชีวิต กลุ่มไอดิสก็ได้ขับรถเข้ามากราดยิงทุกคน แล้วก็แย่งอาหารไป ทางสหรัฐที่เห็นก็ไม่สามารถเข้าไปช่วยได้ เพราะอยู่นอกเหนือเขตอำนาจที่พวกเขามี ส่วนทางสหประชาชาติตราบใดที่กลุ่มไอดิสไม่ได้เล็งเป้าหมายไปทางด้านเจ้าหน้าที่ของพวกเขา พวกเขาก็ยังจะไม่เข้าไปแทรกแซงเช่นกัน เพราะตอนนี้พวกเขามีหน้าที่เข้ามาแจกจ่ายอาหารเท่านั้น ในขณะที่อีกมุมหนึ่งได้มีการจู่โจมจับตัวอันโตนักค้าอาวุธผู้สนับสนุนกลุ่มไอดิสในด้านการจัดหาอาวุธต่างๆมาขายให้หน่วยเดลต้าเป็นผู้เข้าจับตัวอันโตเพื่อนำตัวไปให้นายพลเกรดิสันทำการสอบสวนถึงที่อยู่ของไอดิสซึ่งทางด้านสหรัฐตั้งค่าหัวไอดิสเอาไว้สูงถึง 25,000 US ดอลลาร์แต่อันโตก็บอกว่าจับเขามาไม่มีประโยชน์อะไรเพราะกลุ่มไอดิสไม่สนใจในตัวเขาอยู่แล้วถึงไม่มีเขากลุ่มไอดิสก็ไม่ได้ขาดแคลนอาวุธอะไรมากขนาดนั้นแถมเขาก็ไม่รู้ที่อยู่ของนายพลไอดิสด้วยมันเลยทำให้นายพลเกรดิสันจะต้องเปลี่ยนแผนการใหม่ วันอาทิตย์ที่ 3 ตุลาคมปี 1993 มีการวางแผนจับกุมตัวบุคคลสำคัญในคณะร่วมทำงานของไอดิสโดยแหล่งข่าวทั้ง 3 ให้ข่าวตรงกันว่าจะมีการประชุมกันที่บริเวณตลาดบาคาร่าในเมืองโมกาดิชู เป้าหมายสำคัญก็คือเหล่าหัวหน้าที่ปรึกษาการเมืองและรมต.มหาดไทยของไอดิสโดยมีแผนที่จะเข้าไปจัดการคร่าวๆดังนี้ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดจะนำทีมเดลต้าบุกเข้าจับกลุ่มเป้าหมายภายในอาคารซึ่งจะเป็นอาคารไหนทางสายจะรายงานมาให้อีกทีในขณะเดียวกันทีมเลนเจอร์อีก4หมู่จะทำหน้าที่คุ้มกันบริเวณรอบๆโดยมี Black Hawk ไปส่งลงตามจุดเมื่อทีมเดลต้าปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นขบวนลำเลียงจะเข้ามาลำเลียงเชลยและหน่วยรบทุกทีมออกไปจากพื้นที่เพื่อกลับไปยังกองบัญชาการโดยมีฮอ Black Hawk และลิตเติ้ลเบิร์ดคอยบินคุ้มกันทางอากาศภารกิจในครั้งนี้คาดการเอาไว้ว่าไม่น่าจะนานเกิน30นาทีชื่อรหัสปฏิบัติการก็คือไอริน ระหว่างรอคำสั่งจู่โจมทหารทุกคนต่างเตรียมสัมภาระสำหรับภารกิจนี้แต่ดูเหมือนทุกคนจะคาดการณ์กันเอาไว้ว่าไม่น่าจะมีการปะทะอะไรกันมากมายภารกิจจะใช้เวลาแค่30นาทีทุกคนจะคิดว่าไม่จำเป็นที่ต้องพกอุปกรณ์อะไรไปเยอะให้มันหนักหลายคนไม่ได้เตรียมเสบียงและน้ำดื่มติดตัวไปมากรวมทั้งบางคนยังยอมที่จะถอดแผ่นเกราะกันกระสุนออกจากเสื้อเกราะเพื่อลดน้ำหนัก จ่าเอเวอร์แมนเขาก็เพิ่งได้รับหน้าที่ให้เป็นผู้ดูแลหมวดแทนผู้หมวดบิลเพราะหมวดบิลอยู่ดีๆก็เป็นลมชักจึงต้องถูกส่งกลับแถมยังมีแกรมซี่ที่แต่ก่อนเป็นแค่เด็กชงกาแฟอยู่ในค่ายไม่เคยออกรบจริงแต่เนื่องจากมีคนบาดเจ็บจากการเล่นปิงปองจนทำให้ข้อมือพลิกแกรมซี่จึงต้องออกไปทำภารกิจแทนซึ่งดูแล้วหมวดนี้น่าเป็นห่วงสุด ประมาณบ่ายสามแอดดี้สายลับชาวพื้นเมืองก็ได้ชี้จุดนัดพบของกลุ่มผู้นำไอดีดเมื่อได้ตำแหน่งที่แน่ชัดรหัสไอรินก็ถูกส่งไปยังทุกหน่วยนั่นหมายความว่าให้เริ่มภารกิจได้แล้วทหารทุกคนต่างเคลื่อนพลด้วยความคึกคะนองและมั่นใจว่าจะเป็นแค่ภารกิจง่ายๆแต่ทุกการเคลื่อนไหวของทหารอเมริกาก็มีคนคอยเฝ้าจับตาดูอยู่ตลอดเมื่อเห็นว่ามีการเคลื่อนพลเด็กที่เฝ้าดูฐานของสหรัฐก็ได้โทรรายงานหัวหน้าของเขาดังนั้นกลุ่มกองกำลังไอดีจึงได้เตรียมกำลังพลเอาไว้รับมืออย่างเต็มที่ สร้างสิ่งกีดขวางรวมทั้งหาเชื้อเพลิงเช่นยางรถมาเผาให้เกิดควันเพื่อลดทัศนวิสัยในการตรวจทางอากาศก่อนที่กองกำลังสหรัฐจะบุกเข้ามาถึงกลางเมือง บ่าย 3:42 นาทีฝูงฮอลิตเติ้ลเบิร์ดนำทีมเดลต้าลงสู่อาคารเป้าหมายมีการต่อสู้กันประปรายแต่ก็ยังไม่รุนแรงอะไรมากในขณะที่ฮอแบ็คฮอคก็ได้มาส่งทีมเรนเจอร์ลงสู่พื้นดินเพื่อทำการคุ้มกันให้ทีมเดลต้าทำงานได้อย่างราบรื่นในขณะที่ตอนนี้การต่อต้านจากกลุ่มไอดิสก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ3จุดแรกทีมเรนเจอร์โรยตัวลงพื้นได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรแต่จุดที่ 4 ซึ่งเป็นหมวดที่จ่าเอเวอร์แมนดูแลขณะที่ทหารบนเครื่องกำลังโรยตัวลงพื้นฮอแบ็คฮอครหัสซุปเปอร์ 64 ก็ถูกกลุ่มไอดิสยิงด้วยจรวด RPG แต่โชคดีที่นักบินสามารถขยับเครื่องหลบได้ทันแต่มันก็ทำให้แบล็กเบิร์นซึ่งกำลังโรยตัวอยู่ตกลงกระแทกพื้นแบล็กเบิร์นซึ่งมีอายุเพียง 18 ปีและก็เพิ่งได้รับการบรรจุเข้าหน่วยเรนเจอร์ก่อนหน้าที่จะบุกแค่แป๊บเดียว จ่าเอเวอร์แมนรีบโรยตัวลงไปดูอาการแบล็กเบิร์นซึ่งตอนนี้ดูเหมือนจะอาการไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เขากับลูกน้องบางส่วนจึงต้องรีบพาแบล็กเบิร์นไปที่รถฮัมวีเพื่อที่จะส่งกลับฐาน ส่วนทางด้านทีมเดลต้าที่ทำหน้าที่จับกลุ่มหลังจากจับเป้าหมายได้แล้วจึงได้แจ้งไปยังผู้กองแบ็กไนท์ซึ่งควบคุมขบวนคอนวอยให้เข้ามารับเชลยออกไปซึ่งตอนนี้ก็เริ่มมีการต่อต้านจากกลุ่มไอดิสหนักขึ้นเรื่อยๆ ผู้กองแบ็กไนท์เมื่อมาถึงก็ได้บอกให้รีบพาเชลยขึ้นรถก่อนที่จะพากันออกจากที่นี่ไม่ได้ ส่วนจ่าเอเวอร์แมนก็ได้พาแบล็กเบิร์นมาถึงขบวนคอนวอยได้สำเร็จตอนนี้คนเจ็บเริ่มเยอะกลุ่มไอดิสเริ่มระดมคนมาเยอะขึ้นเรื่อยๆเสียงปืนตอนนี้ดังสนั่นไปทั่วทหารสหรัฐเริ่มเป็นฝ่ายถูกล้อมแล้วตอนนี้ ผู้กองแบ็กไนท์เห็นท่าไม่ดีจึงได้สั่งให้รถฮัมวี่3 คันพาคนเจ็บกลับไปก่อนส่วนที่เหลือหลังจากพาเชลยขึ้นรถเสร็จจะรีบไปรับคนอื่นๆตามจุดเพื่อที่จะได้ถอนกำลังกลับสักที แต่เส้นทางของรถฮัมวี่ทั้ง3คันก็ไม่ได้ราบรื่นอย่างที่หวังพวกเขาถูกกระหน่ำยิงเข้ามาใส่ตลอดทางจ่าพิลาคนยิง.50 บนรถฮัมวีที่ทำหน้าที่ยิงคุ้มกันก็ถูกยิงเข้าที่คอเต็มๆเสียชีวิตทันทีเพื่อนๆที่เห็นก็ต่างเสียใจแต่ก็ไม่มีเวลาให้เศร้าพวกเขาจะต้องทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จ ในขณะเดียวกัน Black Hawk 61 ก็ถูกกลุ่มไอดิสยิงจรวด RPG เข้ามาใส่และครั้งนี้ก็โดนเข้าที่ใบพัดทางด้านท้ายเต็มๆหอเสียการทรงตัวทันทีเสียงรายงานว่าหอแบล็คฮอคถูกยิงและกำลังจะตกทำให้ทุกคนที่ได้ยินต่างลุ้นให้นักบินนำเครื่องลงจอดได้อย่างปลอดภัยแต่ Black Hawk 61 ที่กำลังหมุนวนกลางอากาศก็ไม่สามารถควบคุมได้ในที่สุดก็ร่วงลงกระแทกพื้นอย่างจัง หลังจากฮ61ตกกระแทกพื้นนายพลที่เห็นภาพทุกอย่างก็ได้สั่งให้รีบส่งฮอกู้ภัยเข้าไปค้นหาผู้รอดชีวิตพร้อมก็ให้ส่งทีมเข้าไปวางแนวป้องกันตรงจุดที่ซูเปอร์61ตกนายพลต้องการให้ทีมคอนวอยรีบรับทุกคนและพาทุกคนออกมาให้ได้ก่อนที่คนทั้งเมืองจะมารุมถึงพวกเขา สตาร์41ซึ่งเป็นชื่อเรียกฮอคุ้มกันแบบลิตเติ้ลเบิร์ดถูกสั่งให้ไปดูว่าสามารถลงจอดได้ไหม ส่วนทางภาคพื้นดินผู้กองสติลหัวหน้าทีมเรนเจอร์ก็วิทยุสั่งให้จ่าเอเวอร์แมนแบ่งกำลังเข้าไปช่วยคุ้มกันจุดตกเพราะหมวดที่ 4 ของจ่าเอเวอร์แมนอยู่ใกล้จุดตกมากที่สุด จ่าจึงได้พาทุกคนไปช่วยคุ้มกันตรงจุดตกเหลือไว้แค่ทรอมพลีกับเนลสันเฝ้าระวังตรงจุดเดิมเอาไว้ก่อนส่วนหน่วยอื่นๆก็ได้แบ่งคนไปคุ้มกันตรงจุดที่ฮอตกเช่นกัน พวกเขาจะต้องไปวางแนวป้องกันตรงจุดนั้นและรอจนกว่าหน่วยคอนวอยจะมารับ แต่การที่จะไปถึงจุดที่ฮอตกมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทุกพื้นที่เต็มไปด้วยคนของกลุ่มไอดิสการยิงปะทะจึงเกิดขึ้นอยู่ตลอดทาง ทางด้านจุดฮอตกตอนนี้ก็มีชาวบ้านจำนวนมากพากันแห่มาตรงจุดนี้หมวด4ของจ่าโอเวอร์แมนก็ยังฝ่ากองกำลังของไอดิสเข้ามายังไม่ถึง ส่วนทหารที่อยู่ในฮอ Black Hawk 61ที่ตกดูเหมือนว่านักบินทั้งสองคนจะตายทันทีที่เครื่องหล่นกระแทกพื้นเหลือรอดแค่2คนคนหนึ่งบาดเจ็บสาหัสและอีกคนบาดเจ็บเล็กน้อย คนที่ยังพอลุกไหวเขาก็พยายามยิงทุกคนที่เข้ามาใกล้ ตัดมาทางด้านรถฮัมวี่ทั้ง3คันที่พาคนเจ็บกลับไปที่ฐานตอนนี้พวกเขาก็สามารถกลับมาถึงฐานได้แล้วและคนในฐานก็รีบเข้ามาช่วยคนเจ็บพาไปรักษา ตัดกลับมาที่จุดฮอตกอีกครั้งคนที่รอดจากเครื่องตกพยายามต้านกลุ่มคนที่จะเข้ามารุมยำเขาอย่างเต็มที่แต่เนื่องจากเขามีคนเดียวและก็ถูกล้อมเอาไว้ทุกด้านมันก็ทำให้เขาถูกยิงหลายนัดอยู่เหมือนกันถึงมันจะไม่โดนจุดสำคัญแต่มันก็ทำให้เขาเสียเลือดมาและใกล้จะหมดสติโชคดีที่ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดสตาร์41อาศัยความเล็กและคล่องตัวลงไปจอดที่จุดตกและรับคนที่กำลังถูกรุมยำออกมาได้แต่เนื่องจากพวกเขาไม่มีเวลามากพอที่จะค้นหาคนรอดชีวิตที่เหลือเพราะคนเจ็บที่พวกเขาช่วยเอาไว้ก็อาจจะไม่รอดไปอีกคนจึงต้องพาออกไปก่อนหนึ่งคนในขณะเดียวกันทีมของจ่าเวอร์แมนก็ได้พากันฝ่าดงกระสุนของกลุ่มไอดีเข้าไปช่วยคุ้มกันจุดฮอตกได้แล้วตอนนี้แต่พวกเขาก็ยังไม่สามารถช่วยคนเจ็บได้จ่าเอเวอร์แมนทำได้เพียงวิทยุแจ้งให้ส่งฮอมารับคนเจ็บออกไป ตอนนี้ทางขบวนคอนวอยของผู้การแม็กไนยังคงวิ่งวนอยู่กลางเมืองเพราะหาทางไปไม่ถูกสาเหตุเกิดจากการสื่อสารที่ซับซ้อนมากเกินไปกว่าที่ผู้การแม็กทิวซึ่งอยู่บนศูนย์ควบคุมลอยฟ้าจะรับสัญญาณภาพจากโอไลออนที่อยู่สูงขึ้นไปอีกและก็ส่งข่าวบอกเส้นทางให้ผู้การแม็กไนรู้ขบวนคอนวอยก็วิ่งผ่านจุดที่ต้องการไปแล้วทำให้ต้องมาเริ่มกันใหม่อีกครั้ง ท่ามกลางการระดมยิงจากกลุ่มไอดิสนับร้อย พวกศัตรูใช้ทั้งจรวด RPG ยิงกันปลิวว่อนไปหมด ไม่รู้ว่าคนมาจากไหนมากมาย ทหารบางคนถูกยิงขาดเป็น2ท่อน ตั้งแต่เอวลงมาก็มี ในขณะที่บางคนหัวจรวดก็พุ่งเสียบทะลุลำตัวโผล่มาอีกด้าน ดีที่มันไม่ระเบิด ไม่งั้นคงตายกันทั้งคัน ทหารคนที่เลือกถอดเกราะเพื่อลดน้ำหนักลง ก็ถูกยิงเข้าที่กลางหลังเต็มๆ กระสุนทะลุร่างเสียชีวิตทันที ถ้าหากเขาไม่ถอดเกราะออก มันก็อาจจะช่วยชีวิตเขาเอาไว้ได้ ตอนนี้ทหารที่คุ้มกันขบวนคอนวอย ต่างก็บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ตัดมาที่จุดฮอตกอีกครั้งฮอ Black Hawk รหัสซูเปอร์ 68 ได้มาส่งทีมแพทย์สนามโรยตัวลงจากเครื่อง เพื่อเข้าไปช่วยผู้บาดเจ็บที่เหลือ แต่ 68 ก็ถูกรุมยิงจนทำให้เครื่องยนต์ได้รับความเสียหาย Black Hawk Super 68 จึงถูกสั่งให้ถอนตัวออกจากการรบ เพราะกลัวว่าอาจจะร่วงไปอีกลำ Black Hawk รหัสซูเปอร์ 64 จึงได้รับคำสั่งให้บินเข้าไปแทนตำแหน่งของซูเปอร์ 61 ที่ตกไป แต่ดูเหมือนว่าจะบินไปยังไม่ถึงไหน ในขณะที่ซูเปอร์ 64 ลดระดับการบินลงเพื่อรักษาตำแหน่ง ฮอก็ถูก RPG ยิงเข้ามาใส่ จรวดได้ยิงโดนใบพัดท้ายของเครื่อง ซึ่งทีแรกก็ดูเหมือนว่ามันจะไม่เป็นอะไรมาก ยังคงบินต่อได้ แค่มีอาการสั่นๆเท่านั้น ดูแลนซึ่งเป็นนักบิน พยายามนำเครื่องบินกลับฐานเพื่อตรวจเช็ค แต่ก็ไปยังไม่ถึงไหน ใบพัดส่วนท้ายก็หยุดทำงานทำให้ซูเปอร์ 64 ต้องตกเป็นลำที่ 2 แถมจุดตกยังอยู่ห่างจากหน่วยรบทีมอื่นๆอีกด้วย นั่นหมายความว่า 64 อาจจะได้รับความช่วยเหลือล่าช้า ตัดมาทางด้านผู้กองสติลกับหน่วยเดลต้าที่เหลือ พวกเขาพยายามฝ่าดงกระสุนของกลุ่มไอดีเพื่อไปให้ถึงจุดฮอตก ซึ่งที่นั่นจะใช้เป็นจุดรวมพลด้วย แต่ระหว่างทางพวกเขาก็ถูกโจมตีอย่างหนักทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมาก ผู้กองสติลจึงตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อ และปักหลักรอให้ทีมช่วยเหลือมาช่วย แต่จ่าเซนเดอร์สันเขาก็บอกว่าเขากับทีมเดลต้าของเขาจะไปกันต่อ และขอแบ่งพลแม่นปืนไปกับพวกเขาด้วย ผู้กองสติลจึงได้ให้กรามซึ่งพลัดหลงกับหมวดที่ 4 ไปกับกลุ่มเดลต้าเพื่อที่จะได้กลับไปรวมกับหมวดของจ่าเอเวอร์แมน ตัดมาที่ Black Hawk Super 64 ดูเหมือนว่าทุกคนจะตายกันหมดยกเว้นดูแลนแต่เขาก็ได้รับบาดเจ็บที่ขาทำให้ไปไหนไม่ได้และดูเหมือนว่าทีมช่วยเหลือก็คงอีกนานกว่าจะมาถึงดูแลนต้องต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวด้วยปืนกลเบาที่ตกอยู่ข้างๆยิงคนที่พยายามที่จะวิ่งเข้ามาลุมยำเขา ทางด้านซูเปอร์ 62 ที่เห็น 64 ตกจึงได้ขออนุญาตบินเข้ามายังจุดตกเพื่อบินคุ้มกันแต่ซูเปอร์ 62 ก็ไม่ได้รับอนุญาตให้บินไปยังจุดฮอตกเพราะกลัวว่าจะโดนสอยร่วงไปอีกลำเมื่อได้ยินแบบนั้นสุกัสกับกอร์ดอนทหารจากเดลต้าทั้งสองนายจึงได้ขอลงไปช่วยคุ้มกันคนที่รอดชีวิตในเครื่อง 64 ที่ตกถึงแม้ว่าทั้งสองคนจะรู้ดีว่าไม่รู้ตอนไหนทีมช่วยเหลือภาคพื้นจะมาถึง นายพลเกรดิสันอนุญาตให้ทั้งสองคนตัดสินใจเองได้เลยว่าจะลงไปช่วยหรือไม่เพราะมันมีความเสี่ยงมากทหารแค่สองคนไม่รู้ว่าจะต้านกลุ่มไอดีนับร้อยที่กำลังจะเข้ามาได้นานสักเท่าไหร่แต่ทั้งสองคนก็ไม่กลัวและเลือกที่จะลงไปช่วยเพื่อน ตัดมาที่ฐานทัพสหรัฐฐานที่กลับมาส่งคนเจ็บก่อนหน้านี้ตอนนี้พวกเขาก็รู้ข่าวแล้วว่ามี Black Hawk ตกมาถึง2ลำพวกเขาจึงไม่คิดที่จะพักต่างพากันเตรียมอาวุธเพื่อที่จะกลับไปช่วยเพื่อนๆของเขาไซมอลที่มือของเขาก็ต้องเข้าเฝือกและไม่ได้ออกไปกับทีมในตอนแรกแต่ตอนนี้เขาก็ยืนยันที่จะออกไปช่วยเพื่อนๆของเขาพร้อมกับทุกคนทั้งที่มือของเขาก็ยังเจ็บอยู่ ตัดมายังจุดตกของซูเปอร์64ทั้งสุการและกอร์ดอนหลังจากที่ลงจากฮอพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ไปช่วยดูแลนออกมาจากซากเครื่องที่ตกได้สำเร็จหลังจากพาดูแลนไปหลบในอาคารทั้งสองคนก็ได้ออกไปวางแนวป้องกันภายนอกอาคารเพื่อต้านกลุ่มคนที่พยายามจะบุกเข้ามารุมยำพวกเขาและหวังว่าทีมช่วยเหลือจะมาให้ถึงเร็วที่สุดแต่ขณะนี้ขบวนคอนวอยที่จะต้องไปรับทุกคนก็กำลังเจอปัญหาหนักตอนนี้กระสุนของพวกเขาก็ใกล้จะหมดมีคนได้รับบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากสภาพรถก็ไม่พร้อมที่จะไปต่อผู้กองแม็กไนจึงได้ขออนุญาตกลับไปที่ฐานก่อนเพราะไปต่อก็มีแต่เสียกับเสียขอกลับไปรวบรวมกำลังพลแล้วค่อยกลับไปช่วยทุกคนใหม่ ทางด้านนายพลก็อนุญาตให้กลับฐานได้เพราะเห็นสภาพแล้วไม่น่าจะสู้ต่อได้จริงๆซึ่งคำสั่งให้ขบวนคอนวอยกลับฐานมันก็ทำให้ทหารที่ติดอยู่ในเมืองเริ่มมีความวิตกกังวลเพราะตอนนี้พวกเขาก็เหนื่อยล้ากันเต็มทีตามแผนภารกิจควรเสร็จภายใน30นาทีทำให้พวกเขาไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรกันมาเยอะรวมทั้งกระสุนตอนนี้พวกเขาก็ต้องพยายามใช้กันอย่างประหยัดมั่นใจเท่านั้นถึงยิง ส่วนทางด้านนายพลเกรดิสันเขารู้ดีว่าตอนนี้ลูกน้องของเขากำลังจะโดนยำนายพลต้องการรถหุ้มเกราะพร้อมกำลังเสริมดังนั้นนายพลจะต้องติดต่อกับกองกำลังปากีสถานพร้อมกับกองกำลัง UN เพื่อขอกำลังเสริมเข้าไปช่วยทุกคน ตัดมาทางด้านซูเปอร์64ที่ตกเนื่องจากทีมช่วยเหลือยังมาไม่ถึงชูการและกอร์ดอนที่วางแนวป้องกันเอาไว้ตรงจุดที่ฮอตกแต่ฝูงคนนับร้อยก็ยังคงวิ่งเข้ามาไม่หยุดทั้งสองคนพยายามอย่างเต็มที่ยิงต้านกลุ่มคนที่เข้ามาจนแทบกระสุนนัดสุดท้ายแต่แน่นอนว่าพวกเขาทั้งสองคนที่ถูกล้อมเอาไว้ทุกด้านก็ถูกกลุ่มนักรบชาวพื้นเมืองนับร้อยวิ่งเข้ามายิงใส่จนได้ทำให้ทั้งคู่ไม่สามารถต้านเอาไว้ไหวและก็ถูกยิงตายทั้งสองคนแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือศพของพวกเขาทั้งสองคนถูกกระทำทารุณอย่างไม่มีการให้เกียรติกันพวกนักรบชาวพื้นเมืองรุมถอดเสื้อผ้าออกจากศพและก็ลากประจานไปทั่ว เมื่อจัดการกับทีมเดลต้าทั้งสองคนได้ กลุ่มไอดีก็ได้เข้าไปอาคารเพื่อจะรุมยำดูเลนต่อ ดูเลนก็ถูกลุมซ้อมด้วยความโหดร้าย แต่ก็ยังไม่ทำให้ถึงตาย เพราะกลุ่มไอดีมันต้องการเชลยกลับไปเป็นๆเพื่อที่จะเอาไว้ต่อรอง ตอนนี้ทางขบวนคอนวอยก็กลับมาถึงฐานไปที่เรียบร้อย ทั้งหมดรีบนำคนเจ็บไปรักษาและจับเชลยไปคุมขัง ส่วนอีกทีมที่ขับรถฮัมวี่กลับไปหาเพื่อนๆ ตอนนี้พวกเขาก็เข้ามาถึงเมืองแล้ว แต่ก็ยังหาทางไปที่จุดตกไม่ได้ เพราะพวกกลุ่มไอดีมันได้เอาข้าวของมาวางกีดขวางเส้นทางไว้หมด ถ้าจะขับรถเข้าไปก็ต้องขับอ้อมไปไกลหน่อย ซึ่งพวกเขาไม่มีเวลามากขนาดนั้น หูจากทีมเดลต้าจึงได้พาทีมบางส่วนของเขาออกเดินเท้าเพื่อจะไปให้ถึงจุดฮอตกให้เร็วที่สุด ตัดมาที่จุดฮอ61ตก เสียงปืนตอนนี้ดูเหมือนจะเงียบลง เพราะคนในเมืองกำลังทำละหมาดกันทำให้เหล่าทหารได้มีเวลาหยุดพักหายเหนื่อยกันบ้าง ส่วนจ่าเซนเดอร์สันกับทีมเดลต้าของเขาที่แยกตัวออกมาจากทีมผู้กองสติลก็ได้พากันมาถึงจุดตกของ61ส่วนทางด้านเดลสันกับทวอมพลีที่ถูกจ่าเอเวอร์แมนบอกให้วางแนวป้องกันเอาไว้ ซึ่งตอนนี้พวกเขาก็รู้แล้วว่าไม่มีใครมารับพวกเขาแน่ ทั้งสองคนจึงตัดสินใจไปหาทุกคนที่จุดตกของฮอซุปเปอร์61ระหว่างทางทั้งสองก็เจอเข้ากับจ่าจูเลสที่พลัดหลงกับทุกคนเหมือนกัน ทั้งสามจึงได้พากันไปที่จุดรวมพลพร้อมกัน พอเข้าใกล้จุดฮอตกจ่าดูเลสก็ได้วิทยุบอกให้จ่าเอเวอร์แมนช่วยยิงคุ้มกันให้พวกเขาหน่อย เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าไปหาได้ แต่ปัญหาก็คือเดลสันยิงปืนจนหูดับทำให้ไม่รู้ว่าจะเข้าใจในแผนที่วางไว้หรือเปล่า แต่ตอนนี้ก็ไม่มีเวลามา พวกเขาจะต้องรีบข้ามไปก่อนที่ศัตรูจะทำละหมาดเสร็จซะก่อน จ่าจูเลสและเดลสันวิ่งข้ามไปได้สำเร็จโดยไม่มีการปะทะ แต่ระหว่างที่ทวอมพลีวิ่งตามไปเป็นคนสุดท้าย พวกศัตรูมันนั้นเห็นพอดี จึงได้ยิงเข้ามาใส่ ทวอมพลีถูกยิงเข้าที่หลังเต็มๆ แต่ก็โชคดีที่มันโดนวิทยุสื่อสารทำให้ทวอมพลีไม่ได้เป็นอะไรมาก สมิธที่เห็นจึงรีบวิ่งเข้าไปช่วยเพื่อน แต่ระหว่างพากันกลับเข้ามาในอาคาร สมิธเขาก็ถูกยิงเข้าที่ต้นขาเต็มๆ และดูเหมือนว่าสมิธจะโดนหนักอยู่เหมือนกัน กระสุนได้ตัดเข้าเส้นเลือดใหญ่ ถ้าไม่ถูกส่งตัวมารักษาภายใน 30 นาที สมิธเขาเองก็อาจจะไม่รอด จ่าเอเวอร์แมนได้วิทยุขอให้ส่งฮอมารับคนเจ็บออกไป แต่ก็ถูกปฏิเสธ เพราะทางบก.มองว่าจุดนั้นมันถูกถล่มอย่างหนักทำให้เสี่ยงเกินไป มันอาจจะทำให้ฮอร่วงไปอีกลำก็ได้จ่าเอเวอร์แมนกับคนอื่นๆจะต้องหาวิธีช่วยเหลือกันเองไปก่อน ตามมาทางด้านฮูดกับทีมที่ได้เดินเท้ามายังจุดตกของฮอ64 กว่าพวกเขาจะมาถึง มันก็ไม่เหลืออะไรแล้วฮูดได้ระเบิดทำลายซากฮอทิ้ง และพากันเดินต่อไปยังจุดที่61ตก ส่วนทางด้านผู้พันโจนายพลได้สั่งให้เขามาขอกำลังเสริมรวมทั้งยานเกราะจากกองทัพปากีสถานกับ UN เพื่อเข้าไปช่วยทหารที่ติดอยู่เขตแดนของไอดิสแต่ปากีสถานกับ UN ก็ลีลาเสียเหลือเกินบอกว่าไม่ได้แจ้งพวกเขาล่วงหน้าจึงต้องขอเวลารวบรวมคนซึ่งทหารที่ติดอยู่ก็ไม่รู้จะรอได้นานสักเท่าไหร่ ตัดกลับมายังจุดที่ฮอซูเปอร์61ตกอีกครั้งหลังจากที่กลุ่มไอดิสเงียบไปสักพักหนึ่งตอนนี้พวกมันก็กลับมาพร้อมอาวุธหนักกว่าเดิมมีทั้งปืนยิงจรวดปืนครกและก็ปืนกลซึ่งทางด้านทหารสหรัฐตอนนี้ก็แทบจะไม่มีอะไรตอบโต้กลับแต่ก็โชคดีที่ฮูดพาทีมมาถึงพอดีมาครั้งนี้พวกเขามาพร้อมกับอาวุธที่ครบและจัดเต็มมากกว่าเดิมจึงสามารถจัดการกับปืนกลและปืนยิงจรวดของศัตรูได้ไม่ยากมากนักแต่กลุ่มคนพื้นเมืองติดอาวุธจำนวนมากก็กำลังพากันยกโขยงมายังจุดที่61ตกนายพลจึงได้สั่งให้ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดสลับกันไปยิงคุ้มกันตลอดทั้งคืนถ้าไม่สามารถคุมพื้นที่เอาไว้ได้พรุ่งนี้คงต้องขนศพกลับมาเป็นร้อยแน่ เวลา 23:20 น.ขบวนยานเกราะของ UN ก็เริ่มเคลื่อนกำลังโดยผู้การแม็กไนอาสาที่จะเข้าร่วมภารกิจอีกครั้งทั้งที่ตัวเองก็ถูกยิงได้รับบาดเจ็บเขาไม่อยากทิ้งใครไว้ข้างหลังและจะกลับไปรับทุกคนกลับมา ซึ่งทางด้านทหารอเมริกาที่ติดอยู่ในเขตแดนของศัตรูตอนนี้พวกเขาก็ยังคงรอการช่วยเหลืออย่างมีหวังแต่สมิธเขาก็ทนไม่ไหวและสิ้นใจไปก่อนที่จะมีการช่วยเหลือมาถึงส่วนคนอื่นๆระหว่างที่ความช่วยเหลือยังไม่มาถึงพวกเขาจะต้องเอาชีวิตรอดจากกองกำลังติดอาวุธของไอดิสหลายร้อยคนที่กำลังเข้ามายิงใส่พวกเขาให้ได้ซะก่อน ซึ่งตอนนี้ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดก็มองไม่ออกนะครับว่าฝ่ายไหนเป็นฝ่ายไหนเพราะกำลังยิงกันนัวเลยจ่าเอเวอร์แมนจึงอาสาที่จะออกไปโยนเป้าสะท้อนแสงให้เพื่อที่ฮอลิตเติ้ลเบิร์ดจะได้ยิงใส่ถูกฝั่งซึ่งเขาก็ทำมันสำเร็จและไม่ถูกยิงตายซะก่อนฮอลิตเติ้ลเบิร์ดสลับเข้ามาช่วยยิงคุ้มกันให้กับทุกคนจนในที่สุดขบวนรถช่วยเหลือก็มาถึงแต่กว่าจะมาถึงก็ปาไป 2:05 น.การเคลื่อนย้ายคนเจ็บและศพที่ตายไปเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะมีการต่อต้านจากสมุนของนายพลไอดิสอยู่ตลอดเวลาแต่ปัญหาที่ตามมาอีกอย่างก็คือมีคนบาดเจ็บและตายจำนวนมากจึงทำให้ไม่มีที่ว่างพอสำหรับทหารที่เหลือให้โดยสารจึงต้องมีการวางแผนและจัดกำลังส่วนหนึ่งเดินเท้าออกจากสนามรบ เวลา 5:45 น.เช้าวันจันทร์ที่ 4 ตุลาคมการกู้ศพนักบินและนำคนเจ็บออกจากซากเครื่องบินทำได้สำเร็จซากฮอถูกทำลายเพื่อไม่ให้เกิดประโยชน์ต่อข้าศึก ขบวนยานเกราะออกเดินทางจากโมกาดิชูโดยมีเป้าหมายก็คือจุดรวมพลของกองกำลัง UN ซึ่งเป็นสนามกีฬาแห่งหนึ่งที่อยู่นอกเมืองและอยู่นอกเขตอิทธิพลของไอดิส ทีมเดลต้าและเดนเจอร์ที่ยังเดินไหวจะต้องเดินด้วยเท้าตามขบวนรถออกไปทำการไล่ยิงของเหล่าศัตรูแต่ก็ยังโชคดีที่ไม่มีใครได้รับอันตรายเพิ่มทุกคนวิ่งจนไปถึงสนามกีฬาได้อย่างปลอดภัย ผลการต่อสู้ในครั้งนี้กองกำลังผสมของสหรัฐเสียชีวิต 19 นาย นักรบพื้นเมืองของไอดิสเสียชีวิตประมาณ 1,000 คน พลรบเดลต้าสิบเอกเกรดี้กอร์ดอนและเรนดี้สุการ์คือนักรบสองรายแรกที่ได้รับเหรียญกล้าหาญหลังพลีชีพตั้งแต่ยุคสงครามเวียดนามเป็นต้นมา ไมเคิลดูเลนถูกปล่อยตัวหลังจากถูกจองจำ 11 วัน 2 สัปดาห์หลังจากนั้นประธานาธิบดีคลินตันสั่งถอนกำลังเดลต้าและเรนเจอร์ออกจากโซมาเลีย พลตรีวิลเลียมเอฟเกลีสันแถลงขอรับผิดชอบต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นเพียงผู้เดียว 2 สิงหาคม ปี 1996 มูฮัมหมัดฟาราไอดีถูกสังหารในโมกาดิชู ในวันรุ่งขึ้นพลตรีเกรดิสันได้ครบเกษียณและปลดประจำการ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าหากว่าผมสปอยผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้เลยละกัน และเพื่อเป็นกำลังใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube และก็ Facebook กันด้วย ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันดีๆนะครับ ส่วนวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อน แล้วเจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ